สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนน้ำสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ ทะเลบนภูนะคะ ก็เป็นสวนน้ำเพื่อสันทนาการแล้วก็การเรียนรู้สำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ ก็เปิดทำการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ก็เสียดายอย่างหนึ่งนะ วันนี้เอามาพร้อมกับสายฝน <laughs> ไม่งั้นอาจจะได้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะที่น่าเล่นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็พาทุกคนชมในบรรยากาศของสายฝนโปรยปรายก็แล้วกันเนาะ ไหนๆได้มาแล้วนะคะ สวนน้ำก็จะอยู่ในพื้นที่ของสวนสัตว์นะคะ ก็จะตั้งอยู่บนภูเขาสวนกวางนะคะ ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้นะคะ น่าเสียดายมากๆเลย ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกเนี่ย แอลจะสามารถ ถ่ายทำบรรยากาศที่สวยงามกว่านี้มาฝากทุกคนได้รับชมกันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อย่างที่บอกได้มาแล้วนะ ก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะ แม้ว่าฝนจะตกโปรยปรายนะ โอ้โห เปียกนะ แต่ก็ ใจสู้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะ พยายามจะรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ก็ในพื้นที่ในส่วนนี้ก็จะมีทั้ง สระว่ายน้ำของเด็กแล้วก็มีสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะบริเวณนี้กว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็มีอาหารไว้คอยบริการด้วยนะคะก็สามารถซื้อทานที่นี่ได้นะคะสะดวกสบายนะคะห้องน้ำนะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะก็ถ้าเผื่อว่าใครมีเวลานะคะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมานั่นแหละนะคะถ้าเผื่อว่าอยากจะแวะมาเที่ยวนะคะก็แนะนำอีกหนึ่งสถานที่นี่ก็คือ สวนน้ำสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะเขาสวนกวางนะคะก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งแห่งก็แล้วกันนะคะ อย่างที่อาบอกนะคะเนื่องจากว่าฝนตกนะคะแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้ตกทั้งวันนะฉะนั้นแล้วก็เลยมีเด็กๆนะมีครอบครัว มีพาเด็กๆมาเที่ยวไม่มากสักเท่าไหร่นะคะและด้วยความที่ว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะก็ต่างคนก็ต่างเล่นได้แบบสบายเลยนะคะอันนี้ก็คือถ้าใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะที่นี่ก็น่าจะเหมาะนะคะเพราะว่าเราไม่อยากจะไปเล่นตรงที่มีคนเยอะๆก็สามารถมาเล่นได้แบบเป็นส่วนตัวได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเด็กๆก็น่าจะชอบนะมีสไลเดอร์นะก็มี ของเล่นนะมากมายพอสมควรนะคะแล้วก็ในบางส่วนตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่เพื่อที่จะให้ดียิ่งขึ้นนะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะก็วันนี้อาก็นำมาฝากทุกคนพอสังเขปนะคะไว้เจอกันใหม่กับอาได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ